สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Legends of Runeterra กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะมาทำวิดีโอนะครับตามสัญญาเกี่ยวกับแนวทางการเล่นสายฟรีนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เติมเงินเลยนะครับ จะหาการ์ดได้ยังไง สู้คนอื่นได้หรือเปล่า จะเล่น deck meta ได้ยังไงนะครับ สมมติไม่เติมเงินเลยนะ จะทำยังไงบ้างถึงจะได้การ์ดไวๆอะไรอย่างงี้ครับ มีอะไรให้ทำบ้าง วันนี้นะครับเราจะมาสรุปข้อมูลกัน อย่างแรกครับผม Legion Reward หลังจากที่เราเล่นในช่วงแรกของเกมมานะครับ เราก็จะได้รับรางวัลต่างๆ ที่มันจะปลดล็อกตามเลเวลช่วงแรกๆมา แล้วพอหลังจากหมดตรงนั้นแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาที่เราจะได้เจอก็คือ Legion Reward นะครับ มันคืออะไร มันคือ Battle Pass ที่ไม่ต้องเติมเงินนะครับ มันคือ Battle Pass เหมือนเกมฟรีเลย ก็คือยิ่งเราเล่นมาก ยิ่งเราสะสม อี เอ็กซ์ พี ได้มากเนี่ยเราก็ยิ่งปลดล็อกของรางวัลต่างๆ ในแต่ละ Legion เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ โดยจะเป็นพวกกล่องการ์ดหรือจะเป็นพวก Wild Card ต่างๆ บางทีอาจจะเป็น Champion Card เลยนะฮะ สูงสุดถึง ยี่สิบ เลเวล ซึ่งก็จะแบ่งของรางวัลออกเป็นแต่ละ Legion นะครับ เราสามารถเลือกเองได้นะครับ เปลี่ยนได้ตลอดเวลา ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าแบบต้องเล่น Legion นี้ครบก่อนถึงจะย้ายต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมคิดว่าระบบนี้มันเป็นหัวใจหลักของสายฟรีเลย ใครอยากเล่น Legion ไหนก็เลือก Legion นั้นได้เลยนะครับ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณอยากทำ deck Demacia ถูกไหมคุณก็ลง Legion Reward เป็น Demacia Activate ไป จากนั้นเนี่ยทุกครั้งที่คุณเล่นได้ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ มันก็จะเข้าไปใส่ Battle Pass ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็จะเปิดได้การ์ดของ Demacia ได้ซองของ Demacia มาใช้แบบฟรีๆ รวมถึงพวกแชมเปี้ยนต่างๆด้วย ซึ่งก็ตามเลเวลนะครับ ตามเลเวลของมัน ตรงนี้นะครับมันมีเทคนิคนิดนึงคำแนะนำที่ผมอยากจะให้ได้ก็คือ คนที่อยาก craft deck ตั้งแต่เริ่มเกม คุณแบบอยากเร่ง progress เร็วๆนะครับ อยาก craft deck ที่แบบเป็น deck deck หนึ่งมาเล่นก่อนอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้เก็บเลเวลทุก Legion ให้ถึงเลเวลสี่ ของรางวัล Legion เลเวลสี่ก็มันคือ Wild Card Capsule นะครับ ก็คือคุณจะได้การ์ดที่เอาไปแลกใบอะไรก็ได้มาฟรีๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บทุกอันเนี่ยก็จะมีหก Legion เนาะ เกมเปิดน่าจะมีเป็นเจ็ดนะครับ เพราะมี Legion ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือจะมีเจ็ด Legion เนี่ย เมื่อคุณเล่นทุก Legion ให้ได้เลเวลสี่เนี่ย คุณจะได้การ์ด Wild Card แบบเยอะมากๆ ถ้าเป็น deck ที่แบบไม่ใช่แชมเปี้ยนเยอะๆด้วยก็คือ craft ได้อย่างแน่นอน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้มากนะครับ เก็บการ์ดไปเรื่อยๆ ก็มันก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่คำแนะนำเฉยๆสำหรับคนที่อยากจะ speed จริงๆนะต่อไปครับผม quest รายวันครับ แต่ละวันเนี่ยคุณจะได้ quest มาหนึ่ง quest นะครับเพื่อทำภารกิจ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขและรางวัลแตกต่างกันออกไปนะครับ สามารถเก็บได้สูงสุดสาม quest แล้วก็สามารถ reroll เพื่อเปลี่ยน quest ได้ ในกรณีที่คุณรู้สึกว่า quest มันยากเกินไป เช่น quest นี้มันแบบให้เล่นแชมเปี้ยนตัวนี้อย่างเงี้ยแต่เราไม่มีถูกไหมแล้วก็ reroll เพื่อที่จะเปลี่ยน quest ได้นะครับ ซึ่งตรง reroll เนี่ยผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ quest ที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะที่สุดตอนนี้นะครับที่ผมเคยเจอคือ หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี แต่ว่า quest แต่ละวันเนี่ยมันบางวันมันจะสุ่มมาได้ หนึ่งพันห้าร้อย บางวันสุ่มได้ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี ถูกไหมถ้าเกิดคุณมีค่า reroll อยู่เนี่ยซึ่งจะได้วันละหนึ่งทุกๆวัน ผมแนะนำว่าให้ reroll หา quest ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี มันจะทำให้คุณได้ quest ที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะที่สุด แล้วก็เร่ง progress ของคุณได้เร็วที่สุดนั่นเอง ใช้ reroll ตรงนี้เนี่ยหา quest หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับถ้าได้แล้วก็ยังทำไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดมากก็เล่นไปก็ไม่เป็นไรครับผมต่อไปเป็น Weekly Vault นะครับ Weekly Vault เนี่ยจะเป็นกล่องรางวัลรายสัปดาห์นะครับ ยิ่งคุณเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้มากก็จะยิ่งอัปเกรดให้กล่องรางวัลเนี่ยมีระดับสูงขึ้น ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สาม กล่องสำหรับ Weekly Vault นะ ในกล่องนะครับก็จะมีการ์ดมากมายตามระดับที่เราสามารถทำอัพเลเวลมันถึงได้เนาะ นอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลนอกเหนือจากกล่องก็คือเมื่อเลเวลสองเนี่ยคุณจะได้ Expedition Token นะครับเอาไว้ลงโหมด Expedition ทุกๆ สัปดาห์เนาะเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้การันตีแชมเปี้ยนหนึ่งใบแน่นอนแบบสุ่ม จากนั้นที่เลเวลสิบนะครับจะเปลี่ยนแชมเปี้ยนหนึ่งใบแบบสุ่มที่คุณได้ตอนเลเวลห้าเนี่ยเป็นแชมเปี้ยน wild card แทนทางเทคนิคก็คือดีขึ้นเพราะว่าคุณสามารถเลือกเองได้ถูกไหมแชมเปี้ยน wild card คือคุณสามารถเอาใบเนี้ยไปแลกเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นให้เวลสิบขึ้นคุณก็จะได้แชมเปี้ยนอย่างน้อย หนึ่ง ตัวแน่นอนทุกๆ สัปดาห์นะครับส่วนรางวัลจะเต็มที่สูงสุดที่เลเวลสิบสาม จะได้ Diamond Chest เป็นกล่องที่เลเวลสูงสุดและ สาม กล่อง แต่ยังไม่หมดนะครับคุณอย่าคิดว่ารางวัลมันหมดแค่นี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เลเวลสิบสาม คุณสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มได้แบบไม่จำกัดนะครับทุกๆ สี่พันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี คุณจะได้แคปซูลการ์ดเพิ่มนะครับที่จะการันตีอย่างน้อย สาม rare และ สอง common อันนี้เป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับในช่วง beta เนี่ย สิบสาม ตันก็คือจบแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเขาเอาตรงนั้นออกคือถ้าเกิดคุณอยากเล่นแบบเมามันมากอยากฟาร์มอยากฟาร์มการ์ดนะครับเล่นไปเรื่อยครับคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบไต่ rank นะครับคุณเป็นคนที่มีเวลาว่างเยอะคุณแค่เข้ามาเล่นนะฮะเล่นให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เนี่ยคุณจะได้การ์ดไวแบบโคตรๆนะครับคือไม่ต้องเติมเลยนะอันนี้ที่พูดมานี่ยังฟรีหมดอยู่เลยนะต่อไปครับผมระบบแต้ม shard นะครับเมื่อคุณได้การ์ดซ้ำมานะครับมันจะเปลี่ยนเป็น shard ที่สามารถนำไปแลกเป็นการ์ดได้ใช้งานเหมือน wild card เลยนะครับหรือว่าจะไปลง Expedition ได้อย่าง shard เนี่ย สามพัน shard จะได้แชมเปี้ยนหนึ่งตัวนั่นแหละมันเป็นแต้มที่เมื่อเราได้การ์ดซ้ำหรืออะไรเงี้ยรวมถึง Weekly Vault ด้วยนะครับ Weekly Vault ก็จะได้ shard เช่นกันสำหรับ shard นี่ผมไม่มีอะไรจะแนะนำมากนักนะครับเพราะว่ามันก็ใช้เหมือน wild card เนาะถ้าอยาก craft ไปไหนก็ craft ได้เลยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ต้องไม่ต้องเก็บไว้เยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบฟาร์มดองไว้ก็ได้ถ้าอยากได้การ์ดไปไหนจริงๆก็ craft ไปเลยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับผมแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี รายวันเกมนี้ไม่มีจำกัด อี เอ็กซ์ พี รายวันนะคุณสามารถเล่นได้ทั้งวันและคุณได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งวันนะครับคุณสามารถฟาร์ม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 ได้ทั้งวันจริงๆนะฮะแล้วคุณก็จะได้การ์ดไวแบบไวๆมากๆโดยที่คุณไม่ต้องเติมเงินเลยสักนิดเดียวนะครับก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับสำหรับสายฟรีก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดจะมีประโยชน์ใครที่เล็งไว้แล้วว่าจะเล่นตั้งแต่วันเกมเปิดเนี่ยแล้วแบบมีเวลาเล่นนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเอ่อพักงานพักต่างๆหยุดนู่นหยุดนี่นะฮะก็เล่นกันแบบบ้าระห่ำเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากฟาร์มจริงๆเนาะแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าเล่นแบบพอดีพอดีเอาแค่เราสนุกสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเล่นการ์ดขนาดนั้นเพราะกับว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยจะมีการ์ดชุดใหม่มาอีกเป็นตับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเล่นไปเรื่อยๆก่อนค่อยๆเรียนรู้เกมไปก่อนนะครับเรียนรู้ระบบเรียนรู้ mechanic หลังจากนั้นเนี่ยเรา รอให้ meta มันนิ่ง หรือว่าเริ่มมีคนคิดค้นขึ้นมาได้ เราค่อยลอง craft deck หรือ หรือแนะนำว่าผมว่าลองเล่นตัวที่เราชอบ หรือตัวที่เราเป็น main เลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่น LOL มาก่อนเนาะเอออะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเล่นมาเนี่ยแชมเปี้ยนเกือบทุกตัวสามารถเล่นได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจัด deck ยังไงมากกว่า ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็มีทั้งหมดเท่านี้ครับสำหรับสายฟรีใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ถามกันได้แล้วกันนะฮะแล้วเผื่อผมตกหล่นอะไรไปไงว่ามีอะไรที่ยังต้องรู้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็ฝากคำถามไว้ได้เลยแล้วกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตเทคนิคการเล่นในเกม Legends of Runeterra และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ